ยังไม่
ออมเล็ตช่วยกันหาโทรศัพท์น้องหน่อยช่วยกันหาโทรศัพท์น้องเฌอเบ็ท
ลืมแต่
นั่นไปดูที่สระน้ำดิมีคนเอาไปไว้สระน้ำหรือเปล่าไป
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
พี่ต้นน้ำ อะไร ช็อตไฟฟ้าเหรอลองกดดิเฮ้ย เฮ้ยนี่ออมเล็ตเล่นเกมอยู่ลองดิช็อตออมเล็ตเลย ออมเล็ตเอ้ยเอ้ยเอ้ยออมเล็ตทำไรกัน เหมือนมากเลยนะ ขณะที่พี่ๆเล่นมือถือกันน้องเฌอเบ็ทก็หามือถือไม่เจอ
ยังไม่
ออมเล็ตช่วยกันหาโทรศัพท์น้องหน่อย
หมาบอกว่าจะหา
ไปเร็วไปช่วยกันหาเร็ววันนี้เรามาเที่ยวพูลวิลล่านะครับโทรศัพท์น้องเฌอเบ็ทหายพี่ต้นน้ำเห็นโทรศัพท์น้องเฌอเบ็ทไหม
ไม่เห็นนะ
อันนั้นของใครอะขอดูหน่อยสิ ทำ
อันนี้โทรศัพท์ออฟฟิศของแม่หนู
เล่นเกมอะไรอะของน้องเหมือนออมเล็ตเลยเปล่าขอดูดิ
น้องรุ่นนั้น เอ็กโป้รุ่น8
อันนี้เอานี้โทรศัพท์ลูกออมเล็ตนี่นะไปช่วยกันหาโทรศัพท์น้องเฌอเบ็ท
รุ่น8
นั่นไปดูที่สระน้ำดิมีคนเอาไปไว้สระน้ำหรือเปล่าไปน้องเฌอเบ็ทเสียใจใหญ่แล้วไอ้ต้นน้ำช่วยน้องหาหน่อย โอ้ยเล่นกันเมื่อคืนน่ะเอาไว้ไหนกันน่ะ
เมื่อคืนเฌอเบ็ทไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเล่น
ทำตกน้ำหรือเปล่า
ไม่มี
เอาช่วยกันหาเร็ว โอ้โหมาเที่ยวพูลวิลล่านะครับ
เมื่อวานหมาม่าเก็บแม่หนูยังมันหายไปไหนก็ไม่รู
แม่โอเก็บให้เหรอ
้
เจอไหมออมเล็ต มีใครเอาของน้องไปซ่อนหรือเปล่า
ก็จะมี โจรเอาไปซ่อน
หนูไม่เก็บไว้ดีๆอ่ะฮะ โอ้ยน่าสงสารน้องเฌอเบ็ทจังเลยเดี๋ยวเข้าไปหาข้างในดีกว่าออมเล็ตมีไหมตรงนั้นอ่ะ มีคนเอาไปซ่อนหรือเปล่า
สไลเดอร์มีไหมอ่ะ
ไปดูข้างในต่อเร็ว
ไม่มี
มีไหมช่วยกันหาเร็ว ออมเล็ตหาข้างบนยังคะ เมื่อคืนขึ้นไปเล่นห้องใครข้างบนน่ะ
เขาเจอห้องตั้งนานที่ก็หาสองห้องแล้วไม่เจอ
น้องเฌอเบ็ทเข้าไปหามาม่าถามมาม่าดิ หาแม่โอดิ
อาบน้ำอยู่
มาบอก
มามายึด
ใจไม่ให้ดู
มามาบอกว่ายึด
มาบอกว่าอยากขอให้
มากเลย ไปหาซิเจอไหมเอ้ยนี่ไงใช่ไหม นั่นไง ไม่หาให้ดี เอามาออกมาเร็วโอ้ยเมื่อกี้ร้องไห้เสียใจเลยใช่ป่ะใช่ของหนูหรือเปล่า ไหนดูสินี่ของน้องเฌอเบ็ทจริงด้วย นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนี่ นี่เจอแล้วนี่เห็นไหมน้องเฌอเบ็ทมีแล้ว ออมเล็ตเจอแล้ว นี่เอาพอน้องมีโทรศัพท์พี่ๆก็ไม่เล่นโทรศัพท์กับน้องละ น้อย โอเคนั่งเล่นตรงนี้กับพี่ต้นน้ำนะโอเคไหมดีใจไหมคะ ดีใจไหม ใครเป็นคนหาให้ เอาไม่สนใจพ่อเอ็มเลยนี่พอดีโทรศัพท์แล้วเนี่ยมีใครช่วยน้องเฌอเบ็ทหาบ้าง ฮะมีใครบ้าง มีพี่ต้นน้ำแล้วก็มีพี่ออมเล็ตใช่ไหม ขอบคุณหรือยังขอบคุณพี่ๆยัง
พี่ต้นน้ำ
พี่น้องขอบคุณนะพี่ต้นน้ำอุตส่าห์ช่วยหา ดีใจไหมพี่ต้นน้ำช่วยหาพี่ต้นน้ำหล่อไหม ชอบไหมชอบพี่ต้นน้ำไหม พี่ต้นน้ำเป็นแฟนใคร เป็นแฟนใคร ฮะ เป็นแฟนใคร เอาขี้มูกไหล <laughs> เขินขี้มูกไหลแล้ว ตอนนี้ก็มาได้เล่นด้วยกันแล้วโอ้ยทำไมออมเล็ตเงยหน้าดิ โอ้ยทำไมออมเล็ตหน้าดำอย่างเงี้ยไปเล่นทะเลมาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ดูดิดูดิน้องถึงกับงงเลยทำไมพี่หน้าดำจัง พี่ต้นน้ำขาวมากน้องเฌอเบ็ทนี่พี่ออมเล็ตดูหน้าพี่ออมเล็ตดิไหม้เลย
ก็หนู
พี่ต้นน้ำเวลาเล่นโทรศัพท์นี่ชอบทำอะไรครับชอบทำอะไร
ชอบเล่น
เล่นเกมเหรอ เล่นเกมหรือดูคลิปชอบไหนมากที่สุด
มีเกม Roblox
อ๋อชอบ Roblox ที่สุดนะของน้องเฌอเบ็ทเวลาเล่นโทรศัพท์ชอบอะไรคะ
ชอบดูชุบ
ชอบดู YouTube เหรอของออมเล็ตชอบอะไรคะ
ชอบ Roblox
ชอบ Roblox เหรออันนี้เล่น Roblox ได้เหรอเครื่องเนี้ย lag กระตุกหรือเปล่า
ไม่
พิ้วเลยนะใช่ไหม
เครื่อง
มีเพื่อน 200 คน
เครื่องใหม่ของหนูอีก
เดี๋ยวอากาศเย็นๆแล้วตอนเย็นเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำตรงนี้นะรู้ไหมเนี่ยสไลเดอร์น้ำมันใสแล้วนะโอเคนะ
ไม่ครับ
โอเคทุกคนก็ช่วยกันหาให้น้องเฌอเบ็ทจนสำเร็จนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกันหาโทรศัพท์ให้น้องเฌอเบ็ทนะนึกว่าจะหายไปแล้วโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย